ผักรับที่รัดลวกเสร็จแล้วนะคะ รัดก็เอาพักไว้ใน เมื่อกี้รัดลวกรัดลืมกดกดกล้องนะคะ เสร็จแล้วรัดลวกเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ลวกเป็นต้นๆเลยนะคะ ที่รัดไปเก็บวันนั้นนะคะ ผักรับ ผักน้ำมันนะคะ ที่เป็นดอกเหลืองๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรัดก็จะมาผัดน้ำมันหอยนะคะ ผัดน้ำมันหอยเพื่อที่จะเอามาราดลงในผักนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ น้ำมันหอยนี่รัดได้ผสมไว้แล้วนะคะ รัดผสมไว้แล้วแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ เนี่ยรัดผสมกับน้ำมันไว้แล้ว โอเคค่ะ กระทะรัดร้อนแล้วนะ กระทะรัดร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันของรัดนี่น้ำมันกับน้ำมันหอยกับน้ำมันผสมกันนะคะ ก็จะใส่พริกลงไป ใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาล น้ำขมิ้น ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ ผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงประมาณหนึ่งช้อน สองช้อนโต๊ะนะ เปิดไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆน้ำตั้งอีกสักช้อนหนึ่งค่ะ สองช้อน รัดไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ รัดใส่แค่ พริกหั่นนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบชิมนะ เค็มนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เราปรุงน้ำเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย แล้วเสร็จแล้วรัดก็จะเอา ผักที่รัดลวกไว้เนี่ยค่ะ นะคะผักที่รัดลวกไว้นะคะ แล้วก็มาคลุกในน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะคะ นะคะ ลงมาคลุกในน้ำมันหอยเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราปิดไฟเลยนะคะ ถ้าได้ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็คลุกในน้ำมันหอยเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักของเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักน้ำมันของรัฐที่รัฐไปเก็บวันนั้นค่ะ ที่รัฐไปเก็บกับเพื่อนนะคะ นะคะเราก็คลุกลงไปเลย แค่เราผัดน้ำมันหอยให้ได้รสตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เราก็ผักที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ มาคลุก ในน้ำมันหอยที่เรา ผัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเทลงใน ถาดนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ผัด ผักลับนะคะ น้ำมันหอยของเราเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ รัดหมักไก่นะคะ อกไก่เหมือนที่เคยอะนะคะ หมักไก่ใส่ผงขมิ้นนะ ใส่น้ำอุ่นนะคะ หมักแล้วก็เขาสูตรนี้จะทอดไก่ออกมาจะไม่แข็งนะ เคยทำ ทอดไฟประมาณไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆ รัดจะทอด ทั้งหมดสามชิ้น สามชิ้น เราทอดไก่ของเราด้วยไฟกลางนะคะ ข้างละเจ็ดนาทีนะคะ ข้างข้างละเจ็ดนาที โอเคค่ะ เดี๋ยวครบเจ็ดนาทีเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เจ็ดนาทีผ่านไปแล้วนะคะ มาดูนะคะ น่าประมาณนี้นะคะ จะออกมาเหลืองประมาณนี้ เราก็จะทอดด้านนี้อีกเจ็ดนาทีนะคะ โอเคค่ะ ครบเจ็ดนาทีมาดูอีกครั้งค่ะ โอเคค่ะ มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาสุกแล้วแหละค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ ทอดไก่ นุ่มๆค่ะ ทอดอกไก่นุ่มๆข้าวกับรัดค่ะ มีผัด ผักลับที่รัดไปเก็บวันนั้นนะคะ ผักน้ำมัน แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีตำถั่วนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานกับรัดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับรัดค่ะ มีผัด ผัดผักนะ ผัดผักที่รัดไปเก็บผักลับนะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีตำถั่วค่ะ ตำถั่ว ใส่กะปิ แล้วก็มีทอดไก่อกไก่นะคะ มาค่ะ วันนี้รัดทานขนมจีนนะคะ รัดลวกขนมจีนไว้ ทานขนมจีน แทนข้าวเลยนะทานเส้นขนมจีน ข้าวก็มีนะคะข้าวหุงไว้ในตู้แล้วแต่วันนี้อยากทานขนมจีน ตำถั่ว ใส่กะปิ
Oh.
เอเจนค่ะ
Hm?
จนแฟร์ติการ์ดนั้น
Nee, aber ich habe keine Lust mehr. Ich kann auch nicht mehr, mir tut das Kreuz weh. So, war schon alles sauber. Morgen noch ein bisschen machen und dann nächste Woche wieder was. Ich hier.
ผักนี้นุ่มๆนะ ลวกแล้วค่อย ลวกแล้วค่อยเอาลงไปผัดในน้ำมันหอยนะ ยำก็อร่อยนะคะผักนี้ ยำก็อร่อย ยำก็อร่อยลวกเฉยๆก็อร่อยใส่มาม่ายิ่งอร่อย ผัดน้ำมันหอยต้นอ่อนของต้นรัก แล้วไปเอากระดาษก่อน ขนมจีนรัดลวกไว้นานแล้วนะเป็นอาทิตย์แล้วนึกว่าบูดแล้วตอนแรก แล้วเราใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ยังไม่บูด ให้เอามาทานแทนข้าว ถั่วที่พี่หญิงฝากมาให้นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ที่คุณแม่มา ใส่ตู้เย็นไว้ เอามาตำอร่อยเหมือนเดิม อกไก่นุ่มๆ นุ่มๆ สูตรนี้ไม่แข็ง สามีอาบน้ำ เดี๋ยวจะเดินออกมา ขอโทษ รัดแพ้แมลง เมื่อวานลวก ลวกทานกับมาม่าอร่อยอร่อย เหลืออีกถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆ ที่ไปเก็บมาวันนั้นนะ เวลาเราต้มมาม่าเราก็มาลวกแล้วก็ทานกับมาม่า ขนมกินแทนข้าวนะคะ ถ้ามีเส้นขนมจีนนะคะ รับทานได้กับทุกอย่าง ผัดคั่วกลิ้ง แกงเขียวหวาน ผัดเผ็ด ได้หมด ดูอร่อย ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ แต่รัฐจะทานต่อนะคะ ยังไม่อิ่มค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย